ยังไงบ้างสำหรับพัฒนาการของน้องที่เท่าที่เราเห็นทั้งหมดเราต้องใช้วิธียังไงบ้าง
ก็ ใช้วิธียังไงจริงๆเราก็เราก็เลี้ยงเข้าไปตามตามเขาเรียกสัญชาตญาณนะคะเหมือนความเป็นแม่เลี้ยงลูกยังไงมันมันมันอยู่ที่ลูกเราด้วยอะค่ะเราจะรู้วิธีการว่าเราจะจัดการกับลูกเรายังไงเวลาที่เขา เขาหิวเขางอแงเขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะเรียนรู้ไปเองเราก็มีอ่านหนังสือไปมีเพื่อนที่มีเอ่อมีลูกก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแนะนำ
อืม เนี่ยตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วนะพี่
เรา จะสี่ขวบแล้วค่ะ
อย่าง
เรื่องลง
อย่างเวลาน้องซนหรือดื้ออะไรเงี้ยพี่ธัญญาแบบจัดการมีเป็นคุณแม่จอมดุหรือเปล่ายังไงไหมคะ
เออเราก็ต้องมีมีตีเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ตีโอ้โหถึงขั้นตีแรงแต่ก็ให้รู้ว่า
สวมบทโหดบ้างนิดนึงให้น้องให้รู้
มีมีให้เขากลัวไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือนไม่กลัวใครเลยหรือไม่บางทีเราก็แค่แกล้งงอนเขาไม่พูดกับเขาเขาก็จะเหมือนแบบเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาทำผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีการมาง้อคุณแม่ยังไงบ้างไหมครับเวลางอน
ก็จะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆมาหนุนตักมาพยายามหาเรื่องคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างการเลี้ยงในยุคใหม่แบบว่าในยุคปัจจุบันมันมันแตกต่างจากแต่ก่อนไหมเพราะว่าเหมือนกับสังคมมันดูแบบอันตรายมากขึ้น
อืมเทคโนโลยีด้วยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป
ก็ ก็จริงๆ แค่ว่าจริงๆการเลี้ยงลูกมันไม่ต่างกันหรอกนะคะแต่ว่าเพียงแค่ว่าโอเคเราเราก็ต้อง
ครับ
เหมือนให้เขารู้เท่าทันกับสังคมในยุคปัจจุบันที่มันที่มันเกิดขึ้นนะคะมันจะมีสิ่งล่อใจเยอะแยะมากมายแต่ณตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ยังอยู่ในวัยที่ที่ยังเล็กอยู่ยังไม่ถึงขั้นที่เราต้องมานั่งกังวล
ครับ อืม ครับ
ไม่เหมือนหลานชายเนตันกำลังอยู่ในวัยที่แบบสิบหกอะเนาะแต่นี่เขายังเล็กอยู่อะค่ะก็เลยยังยังไม่ถึงวัยที่เราต้องกังวลมากมาย
เรื่องเรียนล่ะครับพี่ธัญญามองว่ายังไงบ้างสำหรับ
เรื่องเรียนตอนนี้เนี่ยเขาเรียนที่ อี แอล ซี นะคะเป็นโรงเรียนนานาชาติแต่ว่าก็คุยคุยกับพี่เป๊กเหมือนกันว่าเดี๋ยวอนาคตก็อยากให้เขาเข้ามาแต่
อืมน้องว่าไงบ้างเดี๋ยวเอาพูดคุยกับน้องน้องมีความเห็นชอบไม่ชอบอะไร
เลียเขาเขาเขายังไม่รู้เรื่องอะค่ะเขาก็เหมือนแบบเราให้เขาไปตรงไหนเขาก็ไปคือตอนนี้เนี่ยอยู่
อืม
อี แอล ซี ก็เหมือนแบบเราอยากที่จะให้ภาษาเขาแข็งแรงอยากให้ได้สำเนียงอยากแบบเอ่อให้พูดภาษาอังกฤษให้แน่นๆก่อนอะไรเงี้ยก็พูดถึงตอนนี้เขาก็เขาก็ชอบไปโรงเรียนนะคะเขาก็มีเพื่อนสนิทเยอะเขาก็จะกลับมาพูดถึงเพื่อนอะไรเงี้ย
เราเราวางแผนอนาคตเรื่องการเรียนให้ลูกยังไงบ้างหรือยังคะพี่ธัญญา
คือเราก็ยังไม่ได้มองไปไกลถึงขั้นนั้นนะคะเราก็เราก็มองว่าโอเคตอนนี้อยู่นานาชาติแล้วก็อนาคต
ครับ
โตอีกหน่อยก็เข้ามาแต่ส่วนในเรื่องในเรื่องที่พอเขาโตขึ้นอีกเราก็ต้องรอดูว่าถึงวัยวัยที่เขาเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาชอบอะไร
ค่อยๆดูเป็นระยะระยะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกแบบให้ลูกเข้าโรงเรียนนานาชาติเราได้แบบว่าพูดคุยอะไรกันยังไงบ้างหรือยัง
อยากได้ภาษา
คือก็ที่คุยกับ คุยกับพี่เป๊กก็คืออยากให้ได้ภาษาค่ะอยากให้ภาษาเขาเขาแข็งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กเนี่ยจะจะเรียนรู้เร็วไงคะจะแบบเอ่อเวลาเขาไปนานาชาติอะไรเงี้ยเหมือนเราอยากให้ได้ภาษาเยอะๆเพราะยังไงภาษาไทยเขาได้อยู่แล้ว
อืม ดูเขาเปิดรับยังไงบ้าง
กะส่ง กะส่งลูก
ค่ะ ฮะ <laughs>
กะส่งนะ ก ส่งน้องแบบว่าไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรอย่างนี้ไหม
เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย คงตอนโตอะค่ะ ตอนโต เพราะว่าตายายก็อยู่อเมริกาอยู่แล้ว ก็รอเขาโตกว่านี้แล้วค่อยไป
สัก
คือคือตอนนี้เนี่ยอาจจะช่วงซัมเมอร์เราก็ต้องไปกับเขาพาเขาไป
ครับ
ไปเยี่ยมตายายด้วย แล้วก็เอ่อไปไปฝึกภาษาเขาอะค่ะ
นอกจากเรื่องอ่ะ นอกจากเรื่องภาษาพี่ธัญญาแบบกังวลหรือห่วงเลยเรื่องของน้องอะไรยังไงบ้างเปล่าคะเรื่องการเรียนทักษะการเรียนรู้
เอ่อจริงๆในเรื่องทักษะการเรียนรู้หรืออะไรเราไม่ห่วงเลย จะห่วงในเรื่องสุขภาพ เพราะว่าลียาเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่ป่วยบ่อยพอสมควร จะเหมือนแบบจะจับ เอ่อเชื้อโรคง่าย หมายถึงมีไปตรงไหนก็อ่ะ
อืม
ป่วยอีกแล้วเด็กคนหนึ่งเขาไม่ป่วยแต่ลียาป่วยเขาไม่มีโรคประจำตัวอาจจะเป็นภูมิแพ้แต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาสาหัส
ไม่ได้เป็นโรคประจำตัว เป็น
แต่เหมือนคุยกับคุณหมอก็เหมือนแบบเขาจะค่อนข้างจะเหมือนติดเร็วอะ
อืม
รับเชื้อเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แค่กังวลกับเขาตรงนี้
ครับ
อย่างนี้เราต้องมีวิธีกับดูแลน้องยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
คือเอ่อ ดูแลจริงๆเราก็ไม่ได้แบบอยากจะต้องโอ้โหไข่ในหินขนาดนั้นห้ามไปในที่ที่ ที่ที่คนเยอะที่ที่สกปรกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเราอยากจะให้เขาแบบได้สัมผัสกับ กับสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะไม่อยากจะเลี้ยงเขาแบบให้โอ้โหโลกนี้สวยงามมีแต่อยู่แต่ห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ทางด้านละครบ้างครับ
ค่ะ
ไปถึงไหนแล้วพี่อัปเดตให้ฟังหน่อยเรื่องของผู้จัด
ผู้จัด
อืม
รออยู่ค่ะเสนอเสนอไปแล้วแต่ว่ายังยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้ทำหรือเปล่าค่ะ
อ่า ตามความตั้งใจของเราเองที่ถ้าถ้าทำได้อยากเป็นแบบไหนเป็นแนวละครแบบไหนอะไรยังไง
คือที่เสนอไปก็มีทั้ง comedy แล้วก็แล้วก็ดราม่า
อืมสองแบบเลย
เราก็สองแบบเราก็ไม่รู้ว่ามันมันจะได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ทั้งสองเรื่องก็ได้
อยากเอามารวมกันไหมครับ comedy ดราม่าอย่างเงี้ยมาปนกันไปเลยในเรื่องเดียว
เออ มันก็น่าสนใจนะถ้าเป็นอย่างนั้นได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องรอดูต่อไป
อืม
แล้วอย่างตัวเองมีงานถ่ายละครอะไรอยู่บ้างหรือเปล่าคะพี่
ตอนนี้ไม่มีค่ะตอนนี้เป็นช่วงเป็นช่วงทำพิธีกรอย่างเดียว
อืม
ละครนี่น่าจะประมาณปลายปีค่ะคุยพี่หน่องคุยไว้ค่ะ
บทบาทนี้จะเป็นยังไงเป็นเมียหลวงเหมือนเดิมไหมคะพี่ธัญญา
ไม่เป็น comedy ละ
อืม
อืม
เป็นเป็นอะไรที่มาหัวเราะกันบ้าง
น่ารัก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะ
ใช่แต่ว่าชื่อเรื่องอะไรยังไม่ทราบเนื้อเรื่องเป็นยังไงยังไม่ทราบก็คือพี่หน่องมาคุยว่า comedy นะประมาณช่วงปลายปีแล้วก็โอเคเมื่อไหร่ที่เป็น
อืม
broadcast นี่อะไรก็ได้เลยอ่ะเพราะว่ามีแต่บทดีๆให้เราเล่นอยู่แล้วอะค่ะ
โอเคเลย กลัวมันจะชนกันไหมพี่ถ้าเกิดว่าเราต้องเป็นเป็นผู้จัดแล้วก็เล่นละครด้วย
เป็นผู้จัด
เราก็ต้องให้คิวตรงกัน
อ่า กลัวคนแบบจำภาพแบบบทบาทการเป็นเมียหลวงจนแบบเรื่องนี้ทำให้ผลส่งผลกระทบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะไม่เกี่ยวเพราะว่าพอพอเรารับบทอะไรพอเนื้อเรื่องมันพาไปองค์ประกอบโดยรวมมันพาไปคนก็ลืมแล้วล่ะ
ก็ไม่ห่วงไม่ห่วงว่าจะคนจำภาพเดิม
ไม่ห่วงค่ะไม่ห่วง
ตอนนี้ในส่วนของบทที่ส่งไปแบบมีเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณไหนพี่คืบหน้าไปประมาณไหน
หมายถึงเรื่องของเราอะเหรอ
รู้จักใช่ของเรา
ไม่ทราบเลยอะค่ะอยากรู้เหมือนกันไม่ไม่ทราบเลยว่าจะจะเป็นยังไง
แอบหวังไว้ยังไงบ้างพี่
มันก็ต้องหวังอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเราเราเราก็เต็มที่อะแล้วเราก็ก็อยากจะทำให้มันดีอะนะคะก็อยากอยาก
อืม
อยากได้โอกาสที่จะได้ลองทำอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาก็ไม่เป็นไร
แล้วส่วนน้องลียาเราอยากแบบให้น้องลียาลองมาเซิร์ฟเซิร์ฟเล่นดูบ้างไหม
โอ้ยไม่เอาอะค่ะ <laughs> เป็นคนแรกที่ไม่ไม่คิดเลยเพราะว่าลียาเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่
อืม
เดาอารมณ์เขายาก
อืม
เวลาเขาอารมณ์ดีเขาก็จะอารมณ์ดีแบบแสนน่ารักหวานแหววปากหวานมัมมี่สวยจังเลยวันนี้มัมมี่น่ารักเข้ามากอดเข้ามาหอมอ้อน
อืมโอ้โหอ้อนอ้อนขนาดอ้อน
อ้อนแต่วันไหนที่อารมณ์ไม่ดีก็แบบโอ้โห สุดยอดเหมือนกัน
นิ่งไหมเวลาลมไม่ดีจะนิ่งไหมพี่หรือว่ายังไง
ลียาไม่นิ่งค่ะร้องทีโอ้โห
งอแง
ดังทั้งห้างอะ
อยากดันน้องเข้าวงการบ้างไหมคะพี่ธัญญา
ไม่ยังยังไม่อยากดันค่ะยังทุกครั้งที่เวลามีงานพร้อมลียาเนี่ย เงินก็อยากได้
อืม
<laughs> แต่ว่าเราก็จะต้องมานั่งกลุ้มละเอ๊ะ วันนี้ลูกฉันจะอารมณ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยก่อนมาแล้วก็แบบ คือเขาตื่นเช้าเมื่อเช้าตื่นแปดโมงแล้วก็ เหมือนแบบยังไม่ยอมนอนเล่นเล่นเล่นวันนี้ต้องบังคับนอนกลางวันไม่งั้นกลัวจะมาอาละวาดที่นี่ แต่ขนาดนอนแล้วเราก็ยังต้องเดาอารมณ์อีกอะค่ะเป็นเด็กที่ต้องคอยเดาอารมณ์
มันต้องมีบิ้วอารมณ์ลูกก่อนทำงานอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่ธัญญา
คือเขาว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูป ไม่ชอบแบบสมมติมีกล้องมาจับอะไรเงี้ยเขาจะไม่ถ่ายรูปใครมาขอถ่ายรูปก็ปิดหน้าอะไรเงี้ยอย่างแบบเวลาไปงานบางทีก็จะมาบอกว่าเลียไม่ขึ้นเวทีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
ช่วยหาเงินหน่อยได้ไหม <laughs> ช่วยทำมาหากิน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแบบยังเด็กอ่ะเหมือนแบบ จะไปอธิบายเหตุผลอะไรให้เขาฟังมากมายมันก็ไม่ได้อ่ะมันก็อยู่ที่อารมณ์เขา
ถ้าโตขึ้นน้องชอบก็พร้อมสนับสนุนป่ะคะพี่ธัญญา
ใช
ช่วงนี้เขาดูแลตัวเองได้แล้วให้น้องตัดสินใจ
่ใช่ ใช่แต่ตอนนี้เหมือนแบบมันก็อยู่ที่เราว่าเราจะรับงานให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหมือนในช่วงนี้พี่ธัญญาควงลูกออกงานบ่อย
ก็มีหลายงานก็ตั้งแต่มีลูกมันก็มีงานแม่และเด็กค่อนข้างจะเยอะนะคะเราก็เลยเหมือนก็ไปควบคู่กันแต่ว่าเหนื่อยทำงานกับลูกนี่เหนื่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่าตัวนี่ใครเยอะกว่ากันคะแม่กับลูก
ก็ต้องลูกสิ <laughs> เวลามีลูกเนี่ยโอ้โห มันแบบ
อันนี้
นะค่าตัวมันเยอะขึ้นอยู่แล้ว
อันนี้ถือว่าเปิดบัญชีให้น้องเลยหรือเปล่าครับที่น้องทำงานเอง
เปิดค่ะเปิดเปิดเปิดเราเงินที่ลูกทำงานเราเก็บไว้แล้วตอนโตเขาจะได้รู้ว่าเออนี่เป็นเงินเขา
อืม แอบภูมิใจว่าเป็นเงินของเขาที่ทำงานมา
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแอบสอบถามยอดนิดนึงว่าตอนนี้สะสมได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ก็ก็ไม่ได้เยอะมากอะค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคสำหรับตอนเราเด็กเรายังไม่เคยมีเงินเป็นของตัวเองไงนี่เขาก็ถือว่าโอเคมีแบบตอนถ่ายโฆษณาด้วยกันพอถ่ายเสร็จเขามาถามนะว่าแบบ
อืม
เลียได้ตังค์เยอะไหม
เออ
<laughs> มีการมาถามอย่างเงี้ย
ตายแล้ว เด็กน้อยมาถามด้วยเรื่องเงิน
เออก็เลยแบบเยอะมากเพราะฉะนั้นเลียต้องมาทำงานกับมามี่บ่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเก็บส่วนนี้ไว้ให้น้อง
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่มีขวัญถุงให้ก่อนหรือเปล่าครับ เป็นกำลังใจให้น้อง
ก็ <laughs> อันนั้นก็ต้องถามคุณพ่อเขานะคะพ่อเขาจัดเตรียมมาแล้วล่ะแต่ว่าอย่างเรานี่ก็คือแบบก็เออเก็บให้เขาเรื่อย
เออ ครับโอเคจ้า
ๆค่ะ
เสิร์ฟแป๊บนึง